ผมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี น้องชายเนี่ยไม่ค่อยแข็ง คือพอมันแข็งแล้วแป๊บเดียวเนี่ย มันก็ มันก็อ่อน มียาตัวไหนช่วยได้บ้างไหมครับ
อืม ก็อายุ สี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นณปัจจุบันเนี้ยเราก็เรียกว่าผ่านครึ่งทางชีวิตมาค่ะ
อืม
อืมนับว่าไม่ธรรมดา
ใช่
ซึ่งอายุ สี่สิบเจ็ด เนี่ย มีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่าโรคประจำตัวบางอย่างที่มันทำให้ระบบปฏิบัติการมันทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในช่วง สี่สิบเจ็ด แล้วมีอาการแบบนี้ อันดับแรกไม่ต้องตกใจ มีคนเป็นเหมือนเราหลายคน
อืม <chuckles> ค่ะ
มีคนเป็นเหมือนเราหลายคน ไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียว อายุเกิน สี่สิบ ปี เจอได้ เจอได้
อืม
เจอได้ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันไขมันเบาหวาน โรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกิน เพราะพวกนี้มันทำให้ระบบปฏิบัติการเนี่ยการไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งมันก็มีผลต่อการแข็งตัวหรือว่าความแข็งแรงของน้องชายได้ถูกไหมคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอายุเกิน
ค่ะ
สี่สิบ เนี่ยระบบเขาเรียกว่า center ระบบสั่งงานที่สมองเนี่ยปริมาณฮอร์โมนเพศชายก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มลดลงหลังจากอายุ
อืม
สี่สิบ อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นคนทำงานหนักอย่างเดียวไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยแนวโน้มมันก็ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็จะยิ่งตกไว ก็ยิ่งเป็นผลทำให้มีปัญหาตรงนั้นอีก ทีนี้วิธีสังเกตแบบแรกเลย ลองดูซิว่าตอนเช้าตื่นมายังมี morning erection หรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วมันเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยระบบปฏิบัติการมันเริ่มน่าจะมีปัญหา
ค่ะ
หรือว่าระบบสั่งงานมันน่าจะมีปัญหา
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ก่อนจะไปซื้อยามากินเองเดี๋ยวนี้มันมีหลายอันมีม้ากระทืบลงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีเยอะแยะเลยอย่าเพิ่งไปซื้อนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าเราควรจะหาสาเหตุก่อนว่าทำไมระบบปฏิบัติการของเรามันถึงทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเรามีรถถูกไหมแล้วรถมันเริ่มส่งเสียงมันขับไม่ดีอ่ะอยู่ดีๆเราจะซื้อรถใหม่เลยมันก็ไม่ใช่เลยอย่าไปซื้อยาอะไรมาสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะควรจะหาสาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรพอรู้สาเหตุปุ๊บถ้าเป็นฮอร์โมนเราก็ให้ยาที่แก้เกี่ยวกับฮอร์โมนถ้ามีเป็นสาเหตุจากโรคประจำตัวเราก็ต้องอ่ะไปควบคุมไอ้ปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นแล้วมันก็จะมียาที่ช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดบริเวณนั้นเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปซื้อยามากินสุ่มสี่สุ่มห้านะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ
อืม ค่ะ
รักคืออะไร